สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เราพบกันอีกเช่นเคยกรรณิกาก็จะมา
สวัสดีครับพี่แอครับ สวัสดีครับ เซ
เสน่ห์ก็จะมา
ทอก
เออเป็นประจำนะคะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ครับ
ตอนบ่ายๆนี้เราพักผ่อนกันคลายเครียดกันด้วยเขาเรียกอะไรเพื่อนทางความคิดเพื่อนคู่คิด
ครับ อ่า
ซึ่งตอนนี้เราหาเพื่อนคู่คิดยากเหลือเกินเนาะ
ใช่
แล้วก็เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม
อย่างน้อย ใช่ อย่างน้อยก็มีคู่นี้แหละครับ ที่จะช่วยท่านคิด
ใช่เรามีแก๊กมีไวรัลมีเทปทีวีวาทีโต้คารมมัธยมศึกษาและรายการเก่าๆที่นักพูดนักวิทยากรของเรามาประชันเวทีกันหาดูไม่ได้แล้วนะคะ
อ่า ครับ ไม่ได้
ในปัจจุบันนี้
เพราะว่ารายการวันนี้ในรูปแบบอย่างนี้มันไม่มีแล้วนะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
มีไม่มีหรือมีไม่ได้ไม่ได้มีมีไม่ได้เออภาษาไทย
หรือ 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 หรือเขาเรียกอะไรนะ ไม่คิดจะมีบางทีนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาสร้างสรรค์รายการไปในรูปที่
เออ เออฮะเกมโชว์ร้องเพลง
คนละอย่างแล้ว อาจจะร้องเพลงเกมโชว์ละครอะไรแบบนั้นนะนะไปกัน
ละครอะไรต่ออะไรเงี้ยเออ ปรุงสรรค์ปั้นแต่งอารมณ์ปลุกเร้าอารมณ์กัน
อ่า ครับ ครับ
สติปัญญาก็เลยไม่มีโอกาสไม่มีเวลาแสดงศักยภาพกันก็เลยหาเวทีโน่นเวทีนี้สนามโน่นสนามนี้ไปเรื่อยๆเอาสนามนี้น่ะ
อ่า เอานะ
สนามนี้เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่
ครับ ที่ทาง เอ็ม วี ที วี ช่อง เจ็ดสิบห้า นะครับ
ค่ะเราพบกัน
อ่ะ ทีนี้วันนี้เนี่ยนะเริ่มต้นเลยเนี่ย คนเราเนี่ยก็บอกการเป็นนักบุญเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็เป็นได้หลายทางถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
แต่มันลองดูคลิปไวรัลตัวนี้นะฮะ
นักบุญ
เป็นนักบุญที่เกิดขึ้นในอเมริกา
นักบุญปัจจุบันนี้ด้วยนะ
โอ
ไม่ใช่นักบุญในอดีตแอบทราบมาว่าอายุยังไม่ถึงยี่สิบ
้ เออ อายุ สิบเก้า เองเขาว่าโดยประมาณนะแต่ว่าไม่เปิดเผยตัวตน
เหรอคะ ไม่เปิดเผยไม่ยอมเปิดเผยใดๆทั้งสิ้น
เขาเรียกว่าเป็นแต่งชุดเป็นเนี่ยฮะซูเปอร์ฮีโร่คือเนี่ยฮะเริ่มจากภาพนิ่งก่อน เขามีการแชร์ภาพนิ่ง
ค่ะ ค่ะว่าเขาไปช่วยเหลือคน
แล้วตอนหลังเขาก็เขาก็เลยมาทำเป็นคลิป story ขึ้นมา
ค่ะ
เป็น story เรื่องราวเขาเรียกนี่คือแบทแมนที่แต่งนี่คือแบทแมน
แล้วเขาลงทุนเองหมดเลยนะ
เขาเรียก ใช่แบทแมนแห่งซานโฮเซ
ซานโฮเซอเมริกานะคะ
อเมริกานะฮะแบทแมนนี่ก็ออกไปช่วยคนที่เขาเรียก homeless นะพวกไร้บ้านทั้งหลาย
ค่ะ
ในอเมริกานี่มีคนที่เป็นพวก homeless นี่เยอะมาก
ไรที่อยู่อาศัยมาเกาะ
ไร้ที่อยู่อาศัย
เกาะถนนเป็นที่พึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกไหมฮะ แล้วธรรมดาพวกนักในในในอเมริกาเนี่ยผมไปมาหลายครั้งเหมือนกันเนี่ยนะพวกคนที่ไร้บ้านเนี่ยเขาจะมีคูปองเขาจะอยู่ได้ด้วยคูปองรัฐบาลเนี่ยจะแจกคูปอง
อ๋อ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไปขออาหารแต่บางทีมันก็ไม่เพียงพอ
อ๋อไม่พอหรอกค่ะ
แต่นี่นักบุญแห่งซานโฮเซ่หรือแบทแมนเนี่ยมาช่วยคนที่ homeless ทั้งหลายเนี่ยไปปรุงอะไปทำอาหารเอาของมาแจกถูกไหมฮะ
ค่ะ
แรกๆเลยนี่ก็เอาเป็นของทั่วๆไปมาแจกตอนหลังนี่มีโอกาสทำถึงการปรุงอาหาร
เพราะว่ามีคนร่วมบริจาคกับเขาด้วย
ใช่
เห็นการกระทำของเขาที่ทำจริงจังก็
ใช่ ใช่เห็นไหมเนี่ยดูดูที่ทำเป็นอาหารเลยนะ
เอามาบริจาคใช่เอามาบริจาคช่วย้ฉันทีช่วยเอาไปแจกคนยากจนอื่นๆเผื่อฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ เออ แล้วก็บอกเนี่ยจริงๆอายุสิบเก้าเองอะ
จริงๆเนี่ยนะเขาเนี่ยปันสุขปันอิ่มแบบที่ไทยกำลังทำในช่วงโควิดเลย
ถูกต้องเลยแต่เขาทำด้วยตัวคน
ใช
ถูกไหม่ฮะเขาอยู่ในตัวเขาแล้วนักบุญแห่งซานโฮเซ่หรือแบทแมนคนนี้เขาก็ให้สัมภาษณ์เขาไม่เปิดเผยตัวตนนะ
ใช่ เขาไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครไม่ ต้อง
This is my two thousand two
อาศัยสื่อเลยทำเองหมด
ถูกต้อง
Toyota X L S.
ทุกอย่างแม้กระทั่ง
I refer to it as the Jank Mobile.
ชุด ที่เขาออกแบบหามาเอง
The kind of work he's doing,
เออ
the best set of wheels are the ones on this folding wagon.
พูด ง่ายๆว่าเขาไม่ได้อยากเป็น คนดังแต่เขาอยากให้คนเห็นการ กระทำของเขา
Not in your usual spot tonight.
อย่ามาติดภาพลักษณ์เขาแต่
ให้เป็นแบบ อ่า
Sometimes it's a routine visit,
ขอให้ ดูวิธีทำของเขา
This should keep it nice and warm.
เออก็ คือไปช่วยถูกไหมฮะ
checking up on old friends.
ค่ะ
เขาบอกเขาไม่สามารถจะช่วยเปลี่ยนแปลงไอ้กระบวนการโครงสร้างการ
And sometimes the most important thing
จัดการดูแลคน ที่มัน homeless ทั้ง
isn't in this wagon at all.
หลายได้หมดหรอกแต่การกระทำของเขาเนี่ยให้รู้ว่า
Yeah.
ไม่ควรจะทอดทิ้งคนเหล่านี้ถูกไหมครับ
ใช่ ใช่
Thank you for your service.
ให้โอกาสกับเขา
One of my main goals is
อย่าชื่นชมใน
โอ้
conversation.
ตัวเขาในตัว
อ่า
Conversation is so
ผม
อ่า
แต่จงชื่นชมในวิธี
important because
ทำของผม
being on the street dehumanizes you.
เอออันนี้สุดยอดมากเห็นไหมฮะ
It,
เนี่ย
you are just ignored by people.
คือคำว่า ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยก็คือเผอิญหนังแบทแมนนี่
How are you doing? You doing okay?
ผมเชื่อว่า
Sometimes it just takes listening.
คนก็จะรู้จักกันเยอะ
Other
ทุกรุ่น
ถูกไหมฮะ
times, a little problem solving.
ทุกรุ่นถูกไหมฮะ
What if we went to go get it right now?
ของ เรานี่มันก็บ้านเราก็รู้จักเหมือนกันนะ ครับพวกแบทแมน
Help running an errand or finding a bathroom.
เมื่อก่อนเราใช้ชื่อว่าอะไรนะมนุษย์
I have a friend who, uh, needs to use
ค้างคาว
ค่ะ ซูเปอร์แมนมนุษย์
the restroom. Is, would that be okay?
อ่าซูเปอร์แมนกับแบทแมนนี่คนละคน
ค้างคาว
กัน
คนละ
He's not the
คนละอันแบทแมน
คน
only one who's made a habit of
นี่คือมนุษย์ค้างคาว
ค่ะ
helping his unhoused
อ่าบางบางทีของไทย
แบทแมน
neighbors.
เราก็
นะไม่ใช่แบท
Usually on my way home from
อ่าแบทแบ
แมน
work, I'll check in on a couple people and drop off some
ทแมนอ่าแบท คือค้างคาว
ค้างคาว
อ่า
food.
Nikhil Bhatnagar is an immigration attorney who encountered Batman making his rounds.
คือมนุษย์ค้างคาว เนี่ยของเราก็จะมีคำเมื่อก่อนอะไรมนุษย์ ค้างคาวมะนาวค้างคืน
เออ
This was Batman, this guy
อะไรอย่างเงี้ยล้อเขา
ใช่ไหมฮะอย่างนี้ เป็นต้นเนี่ยนะเออก็
stepping out in the, in the night to help
น่ารักดีนะฮะ
people who everyone else had forgotten about. I think it's inspirational.
Batman says inspiring others is part of the plan.
เออนี่มาบอก สร้างแรงบันดาลใจนะ ฮะ
อืม
I want more people to come out here and help because it's not hard to start and it's not hard to keep going.
เออดู แล้วก็ มีหลายคนก็บอก เอออายุสิบ เก้าเองอะ
Back in San Jose,
ใช่
ถูกไหมฮะ
Batman knows they'll need a lot of heroes.
จนบัดนี้ ก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
There are a lot of people out here,
ใช่เขา ก็ไม่เปิดเผยตัว
like over six thousand, and
ตน
โอ้
that's
นี่เขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยอายุหกพันกว่าคนแล้วนะของคนที่เป็น
โห
homeless นะฮะพื้นที่ที่คนที่ไร้บ้านเนี่ยนะครับ
ค่ะใช่ น่าชื่นชมวิธีคิด
เออ
วิธีทำของเขานะ
เออ
คือเขาไม่ต้องการดังแต่เขาต้องการให้วิธีทำของเขาเนี่ยเป็นแรงจูงใจแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่คิดจะทำความดีแล้วลงมือทำเลยก
ใช่ อืม
ั บผู้ด้อยโอกาสต่างๆเนาะเราก็ไม่ต้องมาเกี่ยงกันว่าเสื้อสีอะไร
ใช่
คิดฝ่ายไหนตรงข้ามหรือไม่ตรงข้ามอยากทำอะไรเพื่อใครจึงได้มีโครงการปันสุขปันอิ่มกันเกิดขึ้นนะตอนนี้ค่ะ
ใช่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 ตอนหลังนี่
ดีดีจัง
ผมเห็นรู้สึกปันสุขเข้าไปอยู่เป็นรายการโทรทัศน์เลยนะ
เออใช่
เออ
รายการดังพี่ก็ตามดูเขาเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ว่าเขาจะหาวิธีปันสุขได้ยังไง
เออก็น่ารักไปแบบหนึ่งนะเออ
ไม่ใช่ว่าจะอยู่ดีๆได้มานะเพราะนั้นต้องแสดงศักยภาพต้องแสดงวิธีคิด
เออ
ต้องแสดงวิสัยทัศน์ของตัวเองเพื่ออนาคตว่าถ้าได้ของรางวัลทั้งหมดนี้ไปแล้วเนี่ย
เออ
คุณจะไปต่อยอดในอาชีพของคุณและอนาคตของคุณอย่างไร
เออแต่ที่เขามันชื่อบอกอยู่ว่าปันสุขนี่ก็แสดงว่าท่านต้องมีความสุขก่อนแล้วค่อยแบ่งท่านไปให้เขาเออ
แบ่งปันคนอื่น
บางคนตัวเองยังไม่พร้อมจะมีความสุขเลย
ค่ะ
จะไปแบ่งให้ใครถูกไหมฮะ
เออ
ถูกไหม
พี่ถามนิดนึง ว่าในกรณีที่ได้แล้วเอาอีกวนเวียนอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้มันไม่เหมาะนะ
เออแต่เมืองไทยมีนะ
คือของเราก็จะคุ้นเคยจำได้ไหมบางทีของก็ให้โควต้ากันอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ซื้อตอนนั้นน่ะซื้อน้ำมันพืชเนี่ยมันตอนช่วงน้ำมันน้ำมันปาล์มขาดแคลนเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่
เราก็ไปต่อคิว แล้วก็ซ้ำแล้วซ้ำอีก
ซ้ำแล้วซ้ำอีกต่อใหม่อีก
แล้วหอบกันมาเนี่ยโอ้โหถูกไหมฮะ
ใช่ โอ้โหพี่เห็นแล้ว
มันก็ดูแล้วมันโอ้
จะให้คนเข้าหา
เออ
สิ่งของหรือสิ่งของไปหาคนดูรู้สึกสิ่งของไปหาคนนี่ราบรื่นกว่าเนอะ
ราบรื่นกว่า
ราบรื่นกว่าถ้าให้คนเข้าหาสิ่งของไอ้ความโลภของคนเนี่ย
ใช่
มันไม่มีมาตรวัดได้
ถูกต้อง
แล้วก็ไม่มีกติกาไหนบอกว่าโลภเท่านี้นะ
อ่า
อย่าโลภนะเอ่อเสียสละต่อคนอื่นนะไม่สำเร็จ
อ่า โอ้
เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าคิดนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไอ้คลิปทีวีวาทีของเรา
อ๋อแฟนเรียกร้องมาก
ถูกไหม
ขาดไม่ได้เลยเนี่ยที่หันกลับมาดูกรรณิกาเซย์ เสน่ห์ทอล์คก็เพราะต้องดูช่วงไฮไลท์
เพราะว่ารูปแบบของทีวีวาทีของพี่แอ้ที่ตอนนั้นที่จัดไว้มันมีทั้งโต้วาที
แซววาที
แซววาที
เลียนวาที
เรียนวาที
แล้วก็สไตล์เอ่อแล้วก็สไตล์เปรี้ยวสไตล์เปรี้ยวนี่ก็จะออกเอาวัฒนธรรม
มียอวาทีใช่ไหม สไตล์เปรี้ยว เออ
เอ่อท่าทางอะไรต่ออะไรมาใครมีศักยภาพในด้านวัฒนธรรมเอกลักษณ์ไทยเอามาแสดงใน
อ่า แสดงได้ด้วย
ค่ะในในเรียนวาทีในสไตล์เปรี้ยว
คล้ายๆเหมือนร้องรำทำเพลงเหมือนกันนะ
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
แต่ว่าที่เราจะเสนอวันนี้ พี่แอบเห็นอาจารย์เลือก
เออมันเป็นหัวข้อที่น่าสนใจคือเรียนวาทีเพื่อน่าสนใจคือเดี๋ยวท่านดูวันนี้สนุกมากเพราะมันเป็นการโต้กันจริงๆหัวข้อชื่อญัตติผู้จัดไอ้โทษทีวิกฤตผู้จัดการ
เรียน เรียนวาที หัวข้อชื่อ อุ้ยมันเหมือนปัจจุบันได้ยังไงอะ
คือในในในตอนที่ตั้งอัดรายการเนี่ยนะเป็นช่วงที่รัฐบาลเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงที่วิกฤตศรัทธาด้วยต่างๆเนี่ยนะ
คล้ายๆนะ
คล้ายๆนะผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่านลองดูเองแล้วกันแต่ว่า
คล้ายๆปัจจุบันเออไม่รู้วิกฤตหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวท่านลองดูนะคือแทนที่เราจะไปตั้งตรงๆว่าเป็นวิกฤตรัฐบาลเนี่ยนะ
โอ้ไม่สนุก
ไม่ได้
มัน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 ไม่รอดไม่รอด
เดี๋ยวมันจะไม่ผ่านเออ เราใช้ไปเลยเป็นวิกฤตผู้จัดการใช่ไหมฮะ
วิกฤตผู้จัดการว่าผู้จัดการคนนี้จะบริหารจัดการยังไงมีผู้ช่วยเลขามีผู้ประสานงานตั้งสี่ห้าคนอยู่ในองค์กรเนี่ย
แล้วก็ เออ น่าสนใจแล้วท่านดูเลยฮะว่าเขาเขาเขาตอบยังไงเขาอธิบายยังไง
เออแล้วเขาก้าวก่ายแย่งชิงกันอย่างไรเออ
โอ้แล้วเดี๋ยวพอหลังจากดูคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์วิจารณ์กัน